ทำไมพลอยบางเม็ดแค่มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยหรือว่ารอย inclusion นิดนึงราคาถึงตกก่อนอื่นเราจะต้องมาคุยกันว่าพลอยเนี่ยมันถูกแบ่งในเกรดของ clarity เนี่ยมาเป็น สาม ชนิด ตามระดับความใส เริ่มจาก gemstone type หนึ่ง to gemstone type สอง gemstone type สาม ระบบอันนี้จะทำให้มนุษย์สามารถประเมินมูลค่าพลอยได้แบบแม่นยำขึ้น อย่าง gemstone type สาม อย่างเช่นมรกตมักมีรอยจากแรงกดดันธรรมชาติตอนที่พลอยถูกสร้างตัวอยู่ในพื้นดิน แต่นักสะสมก็ยังยอมรับเพราะมันเป็นเรื่องปกติ และเป็นนิสัยของพลอยชนิดนี้ ต่างจาก gemstone type หนึ่ง ที่ต้องใสไร้ที่ติ ไม่งั้นราคาก็จะดิ่งลงทันที ถ้าคุณกำลังมองหาพลอยที่ใสปิ๊งไม่มีตำหนิเลย ลองฟังทางนี้ดูครับ พลอยที่อยู่ในกลุ่ม gemstone type หนึ่ง อย่างเช่น aquamarine blue topaz หรือว่า zircon พวกนี้เขาถือว่ามันจะต้องใสเป็นมาตรฐาน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองด้วยตาเปล่าแล้วยังเห็นรอย และมี inclusion ที่ชัดเจน นักสะสมจะมองว่าคุณภาพไม่ถึงขั้น ราคาก็จะ drop ทันที ต่างจากมรกตนะครับ มรกตที่มีรอยถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้า gemstone ที่อยู่ใน gemstone type หนึ่ง ถ้ามีรอยก็จะไม่ค่อย up to standard เท่าไหร่ รู้แบบนี้แล้วเวลาเราเลือกซื้อพลอย อย่าลืมถามตัวเองก่อนว่าพลอยชนิดนี้เนี่ยเราสามารถคาดหวังกับความใสของมันได้ขนาดไหน จะได้ไม่พลาดของดี เรารู้ว่าคุณค่าที่แท้จริงของพลอยเม็ดนั้นอยู่ตรงไหนครับ